แนะนำอุปกรณ์ที่มาพร้อมเครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle X ในกล่องประกอบด้วย เครื่องปั๊มนมรุ่น Miracle X กรวยปั๊มนมในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ตัวเมมเบรนซิลิโคนในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ตัวฐานรองเมมเบรนกับตัวปิดเมมเบรนรวมกันเป็นตลับกันย้อน ในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ตัววาล์วซิลิโคน Safe Flow ในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ตัวนี้เป็นจุกต่อเข้าเครื่องแล้วต่อสายยางข้างหนึ่ง ในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ขวดนมขนาด เจ็ด ออนซ์ ในกล่องมีให้ทั้งหมด สาม ขวด ฝาปิดขวดนมในกล่องมีให้ทั้งหมด สาม ชิ้น เราสามารถถอดตัวนี้ใส่จุกนมได้ค่ะ โดยในกล่องจะไม่มีจุกนมมาให้ แต่ถ้าไม่ใส่จุกนมควรปิดตัวนี้เพื่อป้องกันเชื้อโรค และใช้ปิดฝาขวดนมได้เลยค่ะ ต่อมาฐานรองขวดนม ในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง ชิ้น สายยางในกล่องมีให้ทั้งหมด สอง เส้น ชุดอะแดปเตอร์เป็นแบบ ยู เอส บี สามารถเสียบแล้วชาร์จได้ค่ะ ในเซตประกอบไปด้วยอุปกรณ์ตามนี้เลยค่ะ วิธีการประกอบชุดกรวยกับเครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle X ก่อนอื่นดูที่ตัวเครื่อง การชาร์จแบตเตอรี่โดยใช้หัวชาร์จ เสียบกับ ยู เอส บี ที่เป็นสายชาร์จได้เลยนะคะ อันนี้เสียบเข้ากับปลั๊กไฟ ส่วนด้านนี้เสียบเข้ากับตัวเครื่องเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ ต่อมาเป็นการประกอบชุดกรวยค่ะ เริ่มประกอบชุดกรวยจากตัวฐานรองเมมเบรนก่อน แล้วประกอบเข้ากับตัวเมมเบรน อันนี้ต้องประกอบให้แน่นสนิทนะคะ ตัวปิดฝาเมมเบรนประกอบเข้าไป จะเป็นตลับกันย้อน โดยประกอบเหมือนกันทั้งสองข้าง ขั้นต่อมาคือ การประกอบตลับกันย้อนเข้ากับกรวยปั๊มนม โดยสังเกตว่าตัวที่ต้องเสียบเข้ากับกรวยปั๊มนม จะเป็นด้านที่หัวใหญ่กว่า เสียบเข้าไปทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการประกอบวาล์ว Safe Flow กับกรวยปั๊มนม เสียบวาล์ว Safe Flow ก่อนการประกอบกรวยทุกครั้ง แนะนำให้เช็คกรวยปั๊มนมทุกครั้ง ว่ามีการชำรุดฉีกขาดหรือไม่ แนะนำให้ล้างทำความสะอาดมือก่อนการประกอบชุดกรวยทุกครั้งค่ะ ต่อมาจะเป็นการประกอบเข้ากับตัวขวดนม สามารถหมุนเข้าไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะมาประกอบสายยางกับตัวเสียบเข้าเครื่อง อันนี้เป็นสายยางและจุกต่อเข้าเครื่อง โดยทำเหมือนกันทั้งสองข้าง โดยเสียบสายยางเข้าตัวเครื่อง และนำปลายสายยางอีกข้าง เสียบเข้ากับตัวกรวยปั๊มนมได้เลยค่ะ ถ้าคุณแม่ที่น้องแข็งแรงดี แนะนำให้ล้าง นึ่ง อุปกรณ์ชุดกรวย วันละสองครั้งเช้าเย็น แต่ถ้าน้องคนไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรง หรือป่วยง่าย แนะนำให้ล้างเก็บทุกครั้งหลังการปั๊มนม ระหว่างวันที่ปั๊มแล้วไม่ได้ล้างอุปกรณ์ แนะนำให้ใส่กล่องเป็นกล่องซุปเปอร์ล็อก หรือกล่องที่มีฝาปิดมิดชิดใส่ไว้ในตู้เย็น รอบปั๊มถัดไปสามารถเอาออกมาปั๊มได้เลยค่ะ แนะนำปุ่มและแถบแสดงสถานะ เครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle X เริ่มที่การเปิดเครื่อง กดปุ่ม Power หนึ่งครั้งค้างไว้ สาม วินาที จะอยู่ที่โหมดกระตุ้นอันดับที่หนึ่ง ถ้าต้องการเปลี่ยนโหมด ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้หนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนมาที่โหมดปั๊ม แล้วกดอีกหนึ่งครั้ง จะอยู่ในโหมดรีดน้ำนมค้างเต้า กดอีกหนึ่งครั้ง สัญลักษณ์จะขึ้นสามสัญลักษณ์ เป็นโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตัน ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มเลเวล จะเห็นว่าเลขหนึ่งในวงกลม เป็นการปรับเพิ่มลดเลเวล ถ้าต้องการเพิ่มกดบวก ต้องการลดกดลบได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นปุ่ม speed ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มและลดความถี่ จะเห็นได้ว่าตัวเลข สิบสอง ถ้ากดบวกจะเพิ่มขึ้น กดลบจะลดลงค่ะ ต่อมาจะเป็นปุ่ม เอส อี แอล เป็นปุ่มสำหรับการเลือกใช้งานข้างเดียว จะเห็นว่าด้านซ้ายจะเป็นไฟกระพริบอยู่ พร้อมสำหรับการใช้งานในการตั้งค่าแบบใช้งานข้างเดียว แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องปั๊มนม Brusta Miracle X มีด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมด เริ่มจากโหมดการกระตุ้นน้ำนม เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดการผลิตน้ำนม และช่วยให้การไหลเวียนของน้ำนมดียิ่งขึ้น จากการวิจัยแสดงให้เห็นว่า การทำตัวสบายๆ ไม่เกร็ง จะทำให้ได้ปริมาณน้ำนมที่มากขึ้น ก่อนอื่นเลยมาเริ่มที่โหมดกระตุ้น กดปุ่ม Power ค้าง สาม วินาที เพื่อเริ่มต้นการใช้งานเข้าสู่โหมดออโต้ เครื่องปั๊มนมจะเริ่มทำงานโหมดกระตุ้นน้ำนม เป็นเวลา สาม นาที จะหยุดกระตุ้นที่ระดับที่ ห้า ถ้ากดสัมผัสบนหน้าจอจะหยุดโหมดออโต้ทันที จากนั้นคุณแม่สามารถเลือกปรับได้เองตามใจชอบ ถ้าคุณแม่เพิ่งคลอดน้องเล็กๆยังดูดไม่เก่ง สามารถเลือกระดับน้อย เป็นระดับ หนึ่ง ถึงระดับ สาม ได้เลย ถ้าน้องโตขึ้นแล้ว สามารถเลือกระดับขึ้นเรื่อยๆ จนถึง เก้า ระดับ ส่วนตัวความถี่ตรงนี้นะคะ กดปุ่มเพิ่มลด speed ได้ตามที่ต้องการ ถ้าต้องการความถี่น้อยกดลบ ความถี่มากกดบวก ต่อมาจะเป็นโหมดปั๊มน้ำนม ช่วยระบายน้ำนมของคุณแม่ เพื่อเก็บสำรองน้ำนมเอาไว้ให้ลูกน้อย เหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาในการให้นมบุตร และช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมของคุณแม่ กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จะอยู่ที่โหมดปั๊มน้ำนม แนะนำสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้อง ใช้ระดับ หนึ่ง สอง สาม ได้เลย พอนานแล้วลูกดูดเก่งขึ้น สามารถปรับได้ถึง เก้า ระดับเลยค่ะ ต่อมาตัวความถี่ ถ้าต้องการความถี่มากให้กดบวก ความถี่น้อยให้กดลบได้เลยค่ะ โหมดการรีดน้ำนมค้างเต้า คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต้องพบกับปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน และโรคเต้านมอักเสบ ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมด ไปยังโหมดการรีดน้ำนมค้างเต้า เพื่อให้รีดน้ำนมออกจนเกลี้ยงเต้า โหมดนี้กดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง จะมาอยู่ที่โหมดรีดน้ำนมค้างเต้า สามารถกดบวกเพิ่มระดับไปจนถึงระดับที่ เก้า และสามารถกดลบเพื่อเป็นการลดระดับ โหมดนี้สามารถปรับความถี่ได้เช่นกัน โดยกดบวกสามารถเพิ่มความถี่ขึ้น กดลบสามารถปรับลดความถี่ค่ะ ต่อมาอยู่ที่โหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตัน หากคุณแม่พบว่ามีปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน โดยมีลักษณะเป็นก้อนแข็งหรือไตที่บริเวณเต้านม ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดไปยังโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตัน เพื่อช่วยในการขจัดปัญหา กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งจะเป็นการกดเปลี่ยนไปยังโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันนะคะ สามารถกดปรับระดับความแรงได้ถึง เก้า ระดับเลย ถ้าคุณแม่ต้องการปรับลดระดับก็สามารถทำได้ ส่วนความถี่สามารถปรับเพิ่มลดความถี่ได้เช่นกัน ต้องการความถี่น้อยกดลบ ความถี่มากกดบวกได้เลยค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วเครื่องจะปิดอัตโนมัติ ถ้าใช้งานไม่ถึง สามสิบ นาที สามารถกดปิดเครื่องเองได้ค่ะ Brusta Miracle X ตัวนี้มีจุดเด่นทั้งระดับและความถี่ สามารถเลือกปรับทุกอย่างได้ตามใจคุณแม่เลยค่ะ แนะนำวิธีการใช้งาน เครื่องปั๊มนม Brusta Miracle X นะคะ คลิปนี้สำหรับคุณแม่ที่ชอบปั๊มแบบสองข้างไม่เหมือนกัน ชอบปรับความแรงหรือโหมดการปั๊มทั้งสองข้างอย่างอิสระไม่เหมือนกัน เริ่มที่การเปิดเครื่อง โดยกดปุ่ม power ค้างไว้ สาม วินาที ด้านนี้เป็นข้างซ้าย ส่วนด้านนี้เป็นข้างขวา โดยวิธีการแรกจะเป็นการปรับแบบทีละข้าง หากคุณแม่ต้องการปรับระดับข้างซ้ายให้กดปุ่ม เอส อี แอล เห็นได้ว่ามีไฟกระพริบ คือพร้อมสำหรับการตั้งค่าค่ะ หากต้องการปรับเลเวล สามารถกดปุ่มเพิ่มหรือลดตรงนี้ได้เลย โดยแอดมินจะปรับระดับไปเลเวลที่ ห้า และกดปุ่ม Speed เพื่อปรับความถี่ไประดับที่ เก้าสิบ นะคะ ไฟยังคงกระพริบให้กดปุ่ม Pause สองครั้ง ต่อไปเป็นการปรับสองข้างพร้อมกัน ให้กดปุ่ม เอส อี แอล จะเห็นได้ว่ามีไฟกระพริบตรงนี้อยู่ คือพร้อมให้เราตั้งค่า หากต้องการปรับเลเวล สามารถกดปุ่มเพิ่มหรือลดตรงนี้ได้เลย โดยแอดมินจะปรับระดับไปเลเวลที่ เจ็ด และกดปุ่ม Speed เพื่อปรับความถี่ไประดับที่ เก้าสิบแปด นะคะ ทั้งหมดนี้สำหรับด้านซ้าย ต่อไปเราจะไปปรับกันที่ด้านขวา โดยกดปุ่ม เอส อี แอล จะเห็นได้ว่าปุ่มวงกลมกระพริบที่ด้านขวา โดยแอดมินจะปรับระดับไปเลเวลที่ ห้า และกดปุ่ม Speed เพื่อปรับความถี่ จะเลือกอยู่ที่ความถี่ระดับที่ เก้าสิบ นะคะ ไฟจะยังกระพริบให้กดปุ่ม Pause สองครั้ง ถ้าต้องการหยุดปั๊มชั่วคราว สามารถกดปุ่ม Pause ข้างที่ต้องการได้เลยค่ะ สังเกตได้ว่าไฟฝั่งที่หยุดจะกระพริบทั้งหมด และเมื่อต้องการกลับมาปั๊มต่อ ให้กดที่ปุ่ม Pause ข้างเดิมอีกหนึ่งครั้ง หากเครื่องทำงานครบ สามสิบ นาที เครื่องจะทำการปิดอัตโนมัติ หรือเมื่อคุณแม่ใช้งานเสร็จแล้ว สามารถกดปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาทีเพื่อทำการปิดเครื่อง ปั๊มนมออกได้ดี เกลี้ยงเต้า มั่นใจใน Brusta ได้เลยค่ะ
Brusta. Believe in miracles.